ความเชื่อที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการทำหมันของผู้หญิงเรานะคะ บางคนยังมีความเชื่อที่ว่าทำหมันแล้วทำให้มีอารมณ์ทางเพศมากขึ้น ทำหมันแล้วทำให้อ้วนขึ้น ทำหมันแล้วไม่สามารถที่จะทำงานหนักๆหรือทำงานเหมือนที่เราเคยทำประจำได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนะคะ บางคนยังเชื่อว่าทำหมันแล้วเนี่ยมีผลต่อน้ำนม มีผลต่อประจำเดือนที่มาล่าช้าไม่ได้เกี่ยวกันเลยการทำหมันนะคะ ก็คือการคุมกำเนิดชนิดถาวร เป็นการผูกตัดท่อนำไข่ ป้องกันอสุจิหรือว่าสเปิร์มเนี่ยค่ะ มาผสมกับไข่นะคะ เมื่อเรามีการปฏิสนธิกัน เพราะฉะนั้นการทำหมันไม่มีฮอร์โมนใดๆเข้าร่างกายเรา ไม่ได้หน้าเป็นสิวเป็นฝ้า ไม่ได้มีน้ำหนักขึ้น น้ำหนักจะขึ้นจะอ้วนจะผอมขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการกินหรือว่าการออกกำลังกายของเราแล้วก็การทำหมันไม่ได้มีผลต่อฮอร์โมนนะคะ หรือว่าอารมณ์ทางเพศแต่อย่างใดเน้นย้ำตรงนี้มากๆเลย เพราะเรายังมีความเชื่อว่ามีผลในเรื่องนี้มากๆ หรือการทำหมันนะคะ เราก็สามารถทำงานที่เราเคยทำได้ปกติ เช่นเราอาจจะเป็นกรรมกรใช้แรงงานอ่าเราก็สามารถทำได้ตามปกติ เพียงแต่ว่าในช่วงระยะพักฟื้นหลังการทำหมันใหม่ๆ มีแผลผ่าตัดบริเวณหน้าท้อง อันนี้เราก็ต้องเฝ้าระวังอยู่ แต่การทำงานหนักก็ไม่ใช่ว่ายกของหนักมากจนเกินไปนะคะ